โทงเทงมีสรรพคุณทางยาจ้วยฮักษาท่านตี้เป๋นหอบหืดเนาะ ท่านใดตี้มีอาก๋านหอบหืดนั้น วันนี้สมุนไพรดีๆ อย่างโทงเทงจ้วยท่านได้เจ้า สวัสดีเจ้า ปะกับพัดแหมแล้ว กับ phatta Supasit มีเรื่องราวสมุนไพรดีๆ มาบอกคุณผู้ชมแหมแล้วเจ้า วันนี้พัดจะพาคุณผู้ชมไปผ่อสมุนไพรพื้นบ้าน ตี้มีทั้งในต่างประเทศแล้วก็เมืองไทยเจ้า สำหรับต่างประเทศนั้นรสชาติเปิ้นอาจจะดีกว่าเนาะ แต่เมืองไทยนั้นสรรพคุณทางยาดีกว่าเจ้า <laughs> สมุนไพรวันนี้นั่นก็คือต้นโทงเทงเจ้า วันนี้ต้นโทงเทงมีสรรพคุณทางยาจ้วยฮักษาท่านตี้เป๋นหอบหืดเนาะ ท่านใดตี้มีอาก๋านหอบหืดนั้น วันนี้สมุนไพรดีๆ อย่างโทงเทงจ้วยท่านได้เจ้า เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อเนาะ โทงเทงก่ำลังงามเลยเจ้า ออกหน่วยตวย ตวยพัดไปผ่อเลยเจ้า สมุนไพรพื้นบ้าน โทงเทง เมื่อเป๋นละอ่อนนั้น พัดจะเก็บหน่วยเปิ้นมาแบบเนี้ยเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นยังแก่บ่แต๊เตื้อเนาะ หน่วยตังในยังน้อยอยู่เลยเจ้านี่ จากนั้นก็จะเอาไปเล่นกั๋นเจ้า เด็ดแล้วเอาไปเล่นกั๋นสมัยเป๋นละอ่อนเนาะ สมุนไพรพื้นบ้าน แถวนี้มีเยอะมากเลยเจ้า โทงเทงเจ้า สรรพคุณทางยาวันนี้ก็คือจ้วยฮักษาบรรเทาอาก๋านหืดหอบเนาะ ท่านใดตี้เป๋นหืดหอบ สูตรนี้จ้วยได้เจ้า โดยก๋านใจ๊โทงเทงเนี่ยทั้งต้นเลยเจ้า เอาถอนทั้งต้นนี่เลย เอาทั้งห้าส่วนของเปิ้น นั่นก็คือ ราก ใบ ผล ก้าน ดอกเนาะ เอาทุกส่วนของเปิ้นนะเจ้า ทั้งต้นเนี่ย เอาไปล้างน้ำหื้อสะอาด แล้วก็เอาไปตากแห้งเจ้า ต้มกับน้ำ 1 ลิตร เติมน้ำตาลกรวดลงไปเนาะ สัก 1 ช้อนโต๊ะเจ้า ต้มนานสัก 10 นาทีเจ้า แล้วก็ใจ๊กิ๋นครั้งละสามแก้วเป๊กนะเจ้า แก้วเป๊กเล็กๆ นะเจ้า แก้วน้อยๆ เนาะ ครั้งละสามแก้วเป๊ก วันละสามครั้งเจ้า หลังอาหาร เป๋นเวลา 10 วันเจ้า เมื่อเฮากิ๋น 10 วันติดต่อกั๋นแล้ว ก็หื้อหยุด 3 วัน จากนั้นก็ดื่มต่อไปแหม 10 วันเจ้า แล้วก็พักแหม 3 วัน แล้วดื่มต่ออีก 10 วัน สูตรนี้ใจ๊ได้ผลดีขนาดเจ้า สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ย ตี้หลายๆ ท่านคงคาดบ่เถิงนะเจ้า สมุนไพรตี้เฮาหันชินหูชินต๋า ท่านใดตี้ดูอยู่ต๋ามชนบท หรือว่าแถบชานเมืองนะเจ้า จะฮู้จักกั๋นดีเนาะ ต้นโทงเทงนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยเจ้า หากเฮาพบต้นโทงเทงตี้ไหนก็ลองเข้าไปดูเต๊อะเจ้า สมุนไพรดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ ควรอนุรักษ์ไว้เนาะ บ่หื้อมันสูญหาย และประโยชน์ต่างๆ ก็เป๋นความฮู้ไว้บอกลูกหลานต่อไปเจ้า สรรพคุณทางยาของโทงเทงนั้นมีเยอะจริงๆ เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนกับโทงเทง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า 649409693 มาสอบถามอู้เอ่ยกั๋นนะเจ้า